ลำไยครับ ลำไย ลำไยนอกฤดู ลำไยนอกฤดูครับ
ไป
ซิมได้ก่อ ลุง ซิมได้บ่
ได้ครับ
อ๋อ ขอซิมลุงก่อน
จะให้ไปขับรถไปส่งไอ้วัด
ซิมสักลูกก่อนเนอะ ว่ามันอร่อยไหม ลำไยนอกฤดู
วันพูกเนี่ย วันนี้กับวันพูกกับวันสุดท้ายกะ
พูกวันสุดท้าย
วันนี้วันไอ้ 14 เนาะ อ๋อ พูกกับ เออ พูกสุดท้ายอะ
ปีนี้บ่ได้ไป
ไปกู้ปี๋อะ ไปก็ส่งเปิ้น ขับรถไปส่งเปิ้นกู้ปี๋อะ พระน้อยอะหยังไปแอ่วหลายคน เต็มรถอะ สองรถไปสองคันอะ
หวาน หวาน
หวาน
หวานเจี๊ยบเลย ลำไยนอกฤดู
วันนี้บึดเขาซื้อ เขาอยากไปทำบุญพูกนะ
ไหน
พูกกับวันพระเนาะ
อ๋อ วันพูกหรือวันนี้
พูกวันพระเนาะ
วันพูกวันพระ เอามากี่เข่ง
หลายเข่งกะ อยู่บ้านผมหลายเข่ง
มีกี่เก๊านี่
โอ้ หลายอยู่ ขายมาเดือนละ
ครับ หวานหวาน นี่มาตลาดเช้า หน้าบ้านหมอคลินิกหมอสมเกียรติ ที่จังหวัดแพร่ครับ แม่ค้าก็คึกคัก ปลูกเองขายเอง มาขายผัก ขายผัก เราจะมาดูนี่ครับ มะเขือ มะเขือ มะน้ำ มะ มีสะปะ เขียงก็มี โอ้ เขียงงามเนาะ น้อยๆ น่ารัก น่ารัก
เขียงงาม
งามเหมือนคนขายแล้วเนาะ
เจ้า เอาไปออกยูทูบเด้อ บ่ต้องออกในเพจ ในเพจกินไม่ไหนพอ
ฮะ
ในเพจกินไหนยูทูบ
เออ
ยูทูบเขาช่องยูทูบนะ
ได้
ช่องยูทูบเขานิยม
อันนี้ข้าวหยังก็จะกินนะ
แม่ค้าไอ้นั่นขายผักนะ
ข้าวแคบ ข้าวแคบ ถ้าเป็นทางภาคอีสานก็จะเรียกข้าวโป่งเนาะ ถ้าเป็นทางภาคอีสานก็จะเรียกข้าวโป่ง อันนี้ทางภาคเหนือฮ้องข้าวแคบ อันนี้บอนบ่
บอนเจ้า
นี่บอน
บอน
ผักหนอกนี่นะ ผักหนอก
ช่วยมากาดหน่อยอีก
ผักหนอก ผักหนอก อ๋อ ไข่มดแดงก็มีมาแล้ว ไข่มดแดง ไข่มดแดงก็มี ไข่มดแดง เรามาเจอกับผักหวานบ่ดิ
นี่ผักหวานใส่ไข่มดแดง
เออ ใส่ไข่มดแดง คู่กันเลย ขายถุงเท่าไหร่นะ
20 บาทเจ้า
ผักหวานกับไข่มดแดงนะ
20 บาท
ไข่มดแดง 25 ผักหวาน 20
รวมเป็น 45 เห็นปะ
45 ได้หม้อแล้ว
เออ ได้แกง
ซื้ออัน ได้แกง จิ้มยังอัน 200-300 เนาะ กิน
อันนี้ของสูงเนาะ หากินยากเนาะ อาหารของสูง ไข่มดแดง ครับ
มี 5 บาทก่อเจ้า
นี่ก็คือตลาด
บ่มีเหรียญ เหรียญเลย
หน้าคลินิกบ้านหมอสมเกียรติ ที่จังหวัดแพร่ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ